Sano, welcome to Finland. <laughs> ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งอีกแล้วจ้า Can I give the because I take video
Onko täys?
On. ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นผัวชวนปั่นจักรยานไปบ้านพัก โอ้โอ้ขอขอโทษขออภัยอย่างสูงด้วยค่ะ มือบังอีกแล้ว เมื่อเมื่ออื่นผัวชวนไป ปั่นจักรยาน ไป บ้านพัก ตากตากอากาศ บ้านพัก holiday เนาะค่ะ ว่าตื่นแต่เช้าพากันปั่นไป สามสิบโล <laughs> อากาศดีมักปั่นพี่น้องเอ้ยม่วน คันอากาศหนาวก็ขับรถไป ใช่ให้เบิ่งความสวยงาม คนหลายหลายหนาร้อนพี่น้องปั่นจักรยานกัน อึกระทึกครึกโครม เด็กน้อย สิบห้าสิบหกพากันถือดื่มเป็น ลังๆพุ่นน่ะ ถังขยะนี่ เห็นแค่มือมือเดียวเดี๋ยวมืออื่นจะมีคนมาเก็บทำความสะอาดแล้ว เขาบ่ถิ่มเกลื่อนกลาดคือบ้านเฮา
Haluatko nähdä tuolla?
ยอ ยอ ผัวถามอยากไปเบิ่งดอกไม้บ่ อยากไป คนไทยนอนตากแดดพะนะ <laughs> เดี๋ยวค่ะไปเบิ่งสวนดอกไม้กันพี่น้อง ยืนต่อแถวซื้อไอติมกันนะ เห็นต้นอันนี้บ่ ดอกขาวๆนี่ ต้นแอปเปิลเด้นี่พี่น้อง ต้นแอปเปิล ออกดอกแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายดอกใกล้ๆให้ เบิ่ง
Täällä on vielä.
อืมหอม ตัวสู่
Tom,
เออ
Smell.
หอมดอกแอปเปิล เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวใครสิให้เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวกันเด้อ ดอกแอปเปิลพี่น้อง ออกแล้ว สวย อืม หอมแท้ หอมจังเลย อืม หอม
Moni,
อืม
voiko nää sanoa sama video tämä? Mä, mies haluaa ostaa tämä ja vaimo ajaa tuolla.
<laughs> ผัวบอกว่าซื้อจักรยานแบบนี้ ให้ข่อยเป็นคนปั่นเหรอผัวนั่งข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวยามเหนื่อยมันออกข่อยก็มาเก็บอันนี้แหละพี่น้อง เหมือนพุทราน้อยบ้านเฮา จำแจ้วกิน ไป
Mennäänkö tuolla?
เออ
Paljon ostaa jäätä.
เออ ยืนต่อแถวกันซื้อไอติมพะนะ <laughs> โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้ต้นผักกุม ต้นผักกุม เดี๋ยวมันออกดอกก็มาเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริก แอปเปิลนี่คือพุทราน้อยบ้านเฮาเลยพี่น้อง ยามหน่วยมันออกข่อยก็มาเก็บอยู่นี่แหละ ไปเฮ็ดพริกเกลือกิน ยืนต่อแถวหาซื้อไอไอศครีมกัน อากาศมันร้อนเนาะ กินไอติมเย็นสดชื่น โย่
Ei no,
นี่นี่บ่เคยมาย่างไส้กรอกกินหม่องนี้จักเทื่อเพิ่นว่าเด้ผัว ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวยๆงามๆเนาะจ้ะ ต้นผักอันนี้ก็หลายหลาย เขาเอิ้นผักอีหยังวะ ข้อยลืมชื่อ นี่นะผัก นี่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 ผักอันนี้ไหม ข้อยลืมชื่อมันชื่ออีหยังวะ ผักกูดเออ ต้นผักกูด บรรยากาศร่มรื่นสงบ ปั่นจักรยานเล่นชิวๆพี่น้องเอ้ย มีหยังเฮ็ดดอก ถ้าแต่ผลไม้ออกได้ไปเก็บหมากไม้เก็บหมากไม้แล้วข้อยก็จะไปสมัครเรียนต่อ สามีข้อยเราบ่ได้เฮ็ดงานดอกเพราะว่าอัน หลายหลายคนเลยเนาะพี่น้องถามข้อยมาว่าสามีบ่ได้เฮ็ดงานบ่ สามีเราอยู่ใน ช่วงเวลาที่ป่วยเนาะค่ะ คันเราไปเฮ็ดงานหม้องอื่นเราก็สิถูกไล่ออกจากหม้องเก่า เราอยู่บ้านเราเราก็ได้เงินซ้ำเราไปเฮ็ดงานเนาะ Joku siellä teltta nukkuu.
Joo.
มีคนกางเต็นท์นอนอยู่อยู่พุ่น พี่น้อง จำได้บ่หม้องนี้ ที่ข้อยถ่ายวิดีโอหมู่เจ้าเบิ่งแล้วข้อยนั่งร้องเพลงพุ่มพวง <laughs> ข้อยมาหาอีกแล้ว
Mene tuolla missä aurinko. Kuusi.
งาม ถ่ายเอารูปอ้วน
Kato, käy,
โดนๆสิเห็นใส่ ขาสั้นจักเทื่อ
käy hakkee, tuo käy hakkee kukka.
พี่ตด
Tuolla tuo
ย่า
ulkona.
โย
Käy hakkee tuolla kukka. Minä olen tuo kenttä.
โยโย
Ei saa, tämä ei hyvä.
อืมเว้าสู่ข่อยฟังว่าอัน พวกต่างดาวมันข้ามไปเก็บดอกไม้เขาบ่ให้เก็บ เขาปลูกไว้ให้สวยงาม มันข้ามไปเก็บเพิ่นว่าเด้บ่เคยเห็นอ้วนในลุคนี่ <laughs> เคยเห็นอยู่อยู่เมืองไทย ฝรั่งขี้นกปะพันยาเส้นพี่น้องเอ้ย <laughs> งามเนาะพี่น้อง Mä haluan mennä tuo voi ottaa kukkakuvaa. Can walk there. <laughs>
Silta.
Silta. อยากไปถ่ายรูปดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่ง
Voi mennä tuossa yli. Sama tuossa kävelee.
อืม
Jos sä uskot.
อืมเบิ่งรถจักรยานผัวข่อยซิ่งบ่พี่น้อง <laughs> ข้างข้างข้างหลังมีกับมีอันหมองใส่กระเป๋า ข้างหน้านี่ก็มีหมองวางเบียร์ด้วยนี่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะซิ่งบ่ <laughs> ข้างหลังนี่ก็วางกระเป๋าเบียร์เพิ่นนี่น่ะโอ้ยข่อยคันหู <laughs> ข่อยแพ้แดดมันเป็นตุ่มอยู่หูข่อยไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
Otako video, jos mä uin?
No. <laughs>
No.
เอเอ
Mm-hmm.
เพิ่นบอกเพิ่นสิลงไปเล่นน้ำให้ถ่ายวิดีโอเพิ่นว่าเด้ <laughs> Saa ui tässä niinkö?
Mitä saa?
Can ui here?
No miksi ei?
Niinkö?
No miksi ei?
No.
Hö.
<laughs>
Voi uida tässä, tuolla on lapsi voi uida. Tuossa tässä voi aikuinen voi.
อือฮึ อาบน้ำก็ได้เพิ่นว่าว่ายน้ำเล่นก็ได้เพิ่นว่าเด้
Tuolla, täällä ui minä. Tuolla ui vanha mummo tuolla.
นิ่งเกอ
Joo, tässä ui nuori poika.
อ๋อฮะ
Tuolla lapsi.
อือฮึ
Mummo, sinä ui.
อืม <laughs> ผู้เฒ่า
Missä, missä on vaha?
ผู้เฒ่าว่ายข้างเทิงผู้เฒ่าว่ายข้างเทิง มันผู้สาวผู้หนุ่มว่ายข้างล่างเพิ่นว่าเด้ <laughs> ไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศสวยๆมาให้เบิ่งกันค่ะ แค่นี้เนาะจ้ะ สวัสดีนะคะ